ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสถาบันพัฒนาข้าราชการกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในการต้อนรับคณะศึกษาดูงาน และให้เกียรติเป็นวิทยากรพิเศษ บรรยายเรื่อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านการส่งเสริมสันติสุขและสมานฉันท์ของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน หลักสูตรนักบริหารมหานครระดับกลาง รุ่นที่ ยี่สิบหก จากสถาบันพัฒนาข้าราชการกรุงเทพมหานคร และดอกเตอร์พรรณมาส พรหมพิลา ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สอง วัดปราสาททอง เป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง การจัดการศึกษาที่สร้างความสมานฉันท์ ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาล สอง วัดปราสาททอง